โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Nokia max สี่ห้าหก วันนี้เราจะมาเล่น Zombie Evil part ที่ห้ากันแล้วนะครับ อันนี้อาจจะเป็น part สุดท้ายก็ได้ โอเคมา ต่อกันเลยด่านที่สิบสองอ่ะ ทำไมกดไม่ติด เออมา เฮ้อ โอเคครับ มา เริ่มเลยอ่ะ เปลี่ยนอาวุธ พอพอบ้านใจกล้าไม่เอา เออ เนี่ยแหละ เหี้ย เอ้ย ขี้โกงเกินเปล่า อ๋อมันเป็นช่องนี่หว่า เฮ้ย เสียงหอบ อ่า ด่านนี้ผมคิดว่ายากนะ ไม่เชื่อก็ดูสิครับ มันมีบันไดอ่ะ จะเอ๋
นี่จ้า
เออ โอ้ ปืนเด้ง ความแรงของปืนทำให้ ปืนผมเด้งอ่ะ เออ เออ เฮ้ย ไม่
อย่าไปพูด
โอเค มา โอ้โห ยิงจนดำอ่ะ จะตายแล้วอ่ะ โอ้โห ไม่เห็นน่ะ ไม่เห็นน่ะ โอ้โห ตาย
เนียนเกิน
ไอ้ปืนนี้นี่มันแบบ
ไปเงียบ
เด้งโคตรแรงอ่ะ โอ้โห มาลงลิฟต์กันเถอะ ตึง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 ไม่ใช่ ไม่เอาแล้วมุกนี้ เล่นตั้งแต่ part ที่แล้วแล้ว แล้วก็ตัดจบแบบ ละครไทยอ่ะ แบบตัดจบแล้วก็ตัดเลยอ่ะ ไม่จะตัดก็ตัดเลยอ่ะ มันจะมาทางไหนวะ อันนี้คือทางไอ้นี่เหรอใช่ปะ อ่ะดูเอา อ่า อยู่ทางไหนวะ อ่า ทางนี้ ยิงจะ ยิงมันจากข้างบนเลยเอ้ย เอาไปแล้วอ่ะ ไปแล้วอ่ะ รีบไปแล้วอ่ะ โอเคมาเน่เน่เออตาย ชักกระสุนกัน
นู่นก็มาห้องเดิม
โอ้ หมา
หมาข้างบ้าน
อ่า มันมองไม่เห็นผมนะฮะ มาตอนนี้ประตูแบบเปิดปิดไม่ได้นะ แบบประตูคา ประตูคา อ่า ตายเรียบร้อย โอ้ ซอมบี้ พยาบาล เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันทะลุมาได้วะ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นพี่สาว
พระเจ้า
โอ้ย
วิเกียร์พระเจ้าจะให้พรนะ
เออเออ โอเคมาแล้ว
ขอพรจากพระเจ้าเมื่อคุณขอไป
ไอ้ป้า พูดเสียงอย่าพูดเสียงดังดิ ก่อนที่ กระดูก
โอ้ อันนี้ที่เรามาอยู่ในห้องแลบ วิญญาณพีเดเตอร์นี่นะ จาก part ที่แล้วอ่ะ อันแน่ อัดตัวมันก็ได้ อืม ปืนนี้มันแรงอยู่แล้ว ถ้าเรายิงแม่นอ่ะ เออ โดนหน้าจังๆ
พระพี่แกเขาเป็นซูเปอร์แม็กเป็นกว่าเองอีกเนาะ
อืม
เขาหลบมาเล่นแล้วเนาะพี่แกเนาะ
เออ อ่า โดนหัวเน้นๆอ่ะ
ไม่แกเนาะพี่แกหลบมาเล่นแล้วเนาะ
ใช่ เออ
เขาบอกว่าเองเองหัวร้อนตอนเล่นซูเปอร์แม็กใช่ไหมเฮ้ยตอนเล่นเฟซบุ๊กใช่ไหม
เกมสองคนกับ
ปะ อืม
เดี๋ยว ตอนคืนนะเพชรไปเกี่ยวโคตรเร็ว
ก็งูดิ
โอเค
มันก็หัวร้อน
ซอมบี้ ตายซะ พีบี ยา
เจอเรื่องเช่นเช่นว่า
เออ โดนหัว
เขาว่าเขาเองหัวร้อนทำแบบนี้ นี่ด้วย ใช่ไหม
อันแน่ เอเลี่ยนอะ เอเลี่ยนอะ
อืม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 
มนุษย์ต่างดาว
อืม รถกระเด้ง
ฉลาดไหม ฉลาดว่ะ
ใช่
แล้วทำไมเราถึง
อื
วนกลับมาที่ห้องเดิมวะ
ม
เนี่ย อันนี้คือห้องที่เราเกิดเลยนะเนี่ย แต่เตียงหายไปแล้ว
เดี๋ยว อันนี้รถที่หนูสร้างนี่นานลานนะ
อืม
เย้
ด้านหลังหลังหลัง
ตายสิ ตาย ย่าตึง
อืม มันจะแบบมันอืม อืม
ปืน
ปอด
ปืนแก๊สลิงอะไรวะ
เอาใช้เพชร เอาทีนี้ไหม
สามสิบนัดเอง
อ้วอืม
เคยเห็นแต่ปืนแก๊สลิง
เขาจะเอาละห้าร้อยนะ
หนึ่งร้อยนัด
อืมอืม
อ๋อเหรอ
เออ
อืม
แตกเรียบร้อยฮะ
อืม
โอ้ หกนาทีแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
ไวจังเลย โอ้โห โฆษณา โฆษณา เฮ้ย นี่เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้ย ใช้ปืนให้มันเหมาะกับพื้นที่หน่อยละกันนะ
คาวบอย
ไง คาวบอย มี มีคาราเอ้ย มี มีหัวควายด้วย เออ หัวควาย โอ้ จนได้ อีอีอีแตก เห็นแน่หมา อุ้ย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  หมามันดุ
ให้จะลองเล่นปืนดิ
อันแน่น
ไม่ใช่ปืน ที่มันเป็นปืนแต่วะ ใช่
โอ้ โอ้
ไม่ใช่ นี่ โอ้
เออ ปืนนี้แรงนะ
ว่าแล้วต้องปืนนี้ต้องแรง
ถ้ายิงใกล้ๆอ่ะเนอะ อ่ายิงใกล้ๆนี่แรง
อืมโคตรแรงอ่ะเนาะ แกว่าไหม
มันคือลูกซองดีๆเลย เอ้ย มา
ดู
เล่เข้ามา เล่เข้ามา
ลูกซองนี่โคตรแรงวะเนาะ
ไอ้หมาตัวนั้นอ่ะ
แต่มันแรงปะวะ
วิ่งมานี่สิ
เออเออ
เออ
แรงนะ
ไอ้ปืนนี้แรงนะ แต่ผมมองข้ามไปได้ไงเนี่ย อืม ดูหน้าเต็มเต็ม
สโลมันชันหัว
หัวแตก
เนาะ
ใส่กระสุนกัน ถ้าชักกระสุนโคตรไม่คืออ่ะ อืม เฮ้ย ต้องจุบพัดนี้ให้ได้
เฮ้ยแกว่าปืนนี้แรงปะ เรายิงไหม
เออ
ดูเราสปีดนะครับตื้อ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 
รีบแล้ว รีบแล้ว ประตูอยู่แค่ใกล้ๆ เฮ้อ หมาวิ่งเร็วจัง โอ้โห มาเป็นกองทัพเลยเว้ย
ให้ลองใช้ปืนนั้นตลอดดิเพราะปืนนั้นมันโคตรแรงอ่ะเนาะ ว่าไหม
ถ้าบอกไม่จะเกิดอะไรขึ้น
โคตรเกินอ่ะ
ไม่เหลือ
เออ
ปืนนั้นอ่ะ
ว้าว สกาย ยู เอฟ โอ อ่ะ
ให้แกเล่นปืนนั้นโคตรเท่
มืดจังวะ
แบบที่ยากที่สุด
อย่าลืมที่จะเพิ่มลำ เพิ่มแสงโทรศัพท์ของคุณ เออนั่นแหละ
นั้นเจอกัน
โอ้โห สว่างเลยอะ
เห็นประตูเลยอะ
เอา
เนาะ
เอาผ่านแล้วเหรอเนี่ย
เอา
To be continued Zombie Evil Chapter สอง
เอา เอา นี่ไงที่ตามหาอยู่
จบแล้วทุกคน จบแล้ว ขอบคุณนะครับที่ดูมาจนถึง part สุดท้ายนะครับ
นี่ไง ไปไง
เออ
ไปไง
เดี๋ยวผม part ต่อไปมาเร็วๆนี้แหละ
ให้
ภาคสองครับ
ให้
ไม่
สามารถสำล้อได้ไหม
ก็ลากันไปก่อนแค่นี้นะครับ
เลี้ยวแบบนี้ก็ได้
เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
โว้วเมื่อกี้